กระปุกเติมเงินโดยสยามท็อปอัพยินดีต้อนรับ กรุณาเลือกเมนูที่ท่านต้องการค่ะ กรุณากดหมายเลขโทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินของท่านค่ะ กดปุ่มสีเขียวเพื่อดำเนินการต่อค่ะ กรุณาตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์และเครือข่ายของท่าน หากไม่ถูกต้อง กดลูกศรสีแดงเพื่อแก้ไขหมายเลขโทรศัพท์ หรือกดที่สัญลักษณ์เครือข่ายเพื่อแก้ไข หากถูกต้อง กรุณาเลือกจำนวนเงินที่ท่านต้องการค่ะ กดปุ่มสีเขียวเพื่อดำเนินการต่อค่ะ กรุณาใส่เงินตามจำนวนที่ระบุในช่องหยอดเพิ่ม หากใส่เงินเกิน ระบบจะเก็บเป็นยอดสะสมของท่าน ไว้ใช้กับกระปุกเติมเงินได้ทุกตู้นะคะ การเติมเงินเสร็จสิ้น กรุณาตรวจสอบยอดเงินคงเหลือสะสมของท่าน กระปุกเติมเงิน ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ